สถานการณ์นะครับช่วงนี้ไปติดตามหลายพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนครับ
สวัสดีค่ะ มาตามนัดค่ะ พายุฤดูร้อน รับผลกระทบพายุฤดูร้อนไปหลายพื้นที่แล้วนะคะ เริ่มกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนืออำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ได้เกิดพายุฤดูร้อนฝนหนักลมแรงและลูกเห็บตกลงมา เหตุการณ์แบบนี้นะคะ ที่ภาคเหนือวันนี้ทั้งวันยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะภาคเหนือมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดพาอากาศเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยเข้ามาปกคลุม และมีมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่เข้ามาปกคลุมด้วย มาเจอกับอากาศร้อนก็ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้น ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง พื้นที่กรุงเทพมหานคร มีฝนตั้งแต่เช้าตรู่ บ่ายนี้สถานการณ์คลี่คลาย ส่วนภาคตะวันออกพรุ่งนี้ระวังต่อในช่วงเช้าอีกหนึ่งวันค่ะ โดยเฉพาะที่จังหวัดจันทบุรีและที่ตราดสำหรับรอบวันนี้ค่ะ ภาคเหนือมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บางพื้นที่มีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ อุณหภูมิระหว่างวัน สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงเช้าที่ผ่านมาอากาศเย็นสบาย ลมแรงพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีพายุฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และลมกระโชกแรง อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส พื้นที่กรุงเทพมหานครมีพายุฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และลมกระโชกแรงได้ อุณหภูมิระหว่างวัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีพายุฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และลมกระโชกแรง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรได้ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนที่เพชรบุรี ชุมพร และประจวบคีรีขันธ์เป็นฝนเล็กน้อย ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนเล็กน้อยที่ระนองและพังงา ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ฝุ่นละอองในระยะนี้ยังมีมากที่สุดในพื้นที่ของภาคเหนือนะคะ ยังพบแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากการระบายของอากาศไม่ดี ส่วนพื้นที่อื่นๆสถานการณ์ดีขึ้นบ้างค่ะ กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้อีกครั้งในข่าวค่ำ NBT News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ